สนามที่สี่ หญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สี่
เซตที่สองเริ่ม
ปวิชยาดีนนโท และปานิสาโพสวัสดิ์จากบอยคลับ
ชายคู่ โอ้โหรอบก่อนรองชนะเลิศ
กับนันทการเอี่ยมสะอาด และเบญญาภาเอี่ยมสะอาด จากเกษมศักดิ์แบดมินตันอะคาเดมี่ กรรมการผู้ตัดสินคุณคฑาวุธวิรัต
แปดคู่สุดท้ายครับชนะรอบนี้ก็ได้ทองแดง เซตแรกซีดีชนะไป ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า เริ่มเซตสองครับ หนึ่งหนึ่ง เอ้ยโอ้โห สองหนึ่ง โอ้ สามหนึ่ง เอาแล้วเขาเสียเองสี่หนึ่งสี่ลูกเลย คนนี้ทำเสียเองโดน พลาดสี่ลูก โดมาซีดี โอ้เช็คผิดอีกแล้ว สองสี่ เออ สองสี่ ห้าสอง เซตที่สองครับซีดีเสิร์ฟ ติดเน็ตเองฮะ สามห้า ซีดี อ้าวเขาก็เสิร์ฟพลาดเหมือนกันคนเดิม หกสาม โชว์โชว์ โยนไปเอาสดุโชว์ โชว์ ลงไว้ เจ็ดสาม ออกโอ้ สี่เจ็ดครับ ยังนำอยู่ยังนำอยู่สามลูกนำไปตลอดก็จะดี ซีดีอ้าวพลาดเอง
สนามที่ สิบสอง
แปดสี่
หญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศ แมตช์ที่ สิบเอ็ด ลักษิกา กาลหะ และอาทิตยาโปวานนท์จากแกนูล่า
ซีดีเสิร์ฟครับ
กับพิชามน พัชรพิสุทธิ์สิงห์ จากสปิริต บายมณีพงศ์ และสรารัตน์เชื้อบ่อคาจากฐานอากาศ กรรมการผู้ตัดสินคุณดลพัฒน์มิ่งสุภกุล
อ้าว เช็คผิดอีกแล้ว
สนามที่ สิบสอง หญิงคู่ทั่วไป
ห้าแปด
รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ สิบเอ็ด ลักษิกา กาลหะ และอาทิตยาโปวานนท์จากแกนูล่า กับพิชามน พัชรพิสุทธิ์สิงห์ จากสปิริต บายมณีพงศ์ และสรารัตน์เชื้อบ่อคาจากฐานอากาศ กรรมการผู้ตัดสินคุณดลพัฒน์มิ่งสุภกุล
อ้าวเขาพลาดอีกแล้ว เก้าห้า โอ้โยนได้ผลได้ผล สิบห้า โชว์ โยน ตบเอาโยนให้ก็ตบไปเรื่อยๆสิ เออ เอาให้ตบไปตบไป เดี๋ยวก็โอ้โหออกครับ สิบเอ็ดห้าเอา นำเหมือนเกมแรกเลยครับสิบเอ็ดห้า เท่ากัน
ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ
โค้ช สปิริตไวโค้ช
ห้ามนักกีฬาหรือผู้ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าไปวอร์มบริเวณทางเดินหลังสนามแข่งขัน เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ของสำนักงานของห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามเฉพาะ ห้ามเข้าไปบริเวณดังกล่าวหากไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ ห้ามนักกีฬาหรือผู้ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าไปวอร์มบริเวณด้านหลังสนามแข่งขัน เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สำนักงานของห้างสรรพสินค้า
ตากล้องกิตติมศักดิ์ครับเจ้าของ
ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามเฉพาะ
สโมสรแกโนรา
ห้ามเข้าไปบริเวณดังกล่าวหากไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
อ้าวต่อ สิบเอ็ดห้า โชว์เสิร์ฟ หยอดมาโยนตบโอ้ไม่ตบเลยหยอดหลอก โอ้โหไปงัดให้เขาซีดี ไม่ถึงหลังก็เสร็จสิ หกสิบเอ็ด เป็นลูก เก้าติดเน็ต สิบสองหก โค้ช โค้ชเริ่มดุแล้วโอ้ยโชว์ เจ็ดสิบสอง อ้าวก็ติดเน็ตเองครับ สิบสามเจ็ดครับ อ้าวติดเน็ตอีกสิบสี่เจ็ด สิบสี่เจ็ดครับสิบสี่เจ็ด เซตที่สอง โชว์เสิร์ฟ โยนมาอีกแล้วเอาสิดี อัด โอ้ แปดสิบสี่ครับ อ้าวเสียสองละเช็คผิด เก้าสิบสี่
สนามที่ห้า หญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบสอง
โอ้
กิติภัค ดับทุกข์ และนายณภัทร
โอ
สุขกลั่นจากกานูล่า
้ย สิบสิบสี่
กับชายนิชาสุดใจประภารัตน์ จากสมาคมกีฬากรุงเก่า
ลูกที่เขาพระ
และชาสินีโกเรภาจากทีไทยแลนด์
น่าจะมาอัดฝั่งซ้ายนะ
กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง
สิบสิบสี่
สนามที่ห้า หญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบสอง กิติภัค ดับทุกข์ และนณภัทรสุขกลั่น จากแกนูล่า กับชัยนิชาสุดใจประภารัตน์
เอาโชว์
จากสมาคมกีฬากรุงเก่า
สิบเอ็ดสิบสี่ เย
และชาสินี้โกเรภาพจากทีไทยแลนด์ กรรมการผู้ตัดสินคุณธีรพลแสงทอง
อ่า ได้สักแต้มหนึ่งเอาสิบห้าสิบเอ็ด สิบสองสิบห้า เอา โอ้ยสิบสามสิบห้า เอา โชว์ โอ้ติดเน็ตอีก สิบสี่สิบห้าอีกแล้ว เกาะเลยสิบสี่สิบห้าเลยตอนนี้
สนามที่ เก้า ชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ ห้าสิบเจ็ด
เออ
ณัฐพัฒน์ ปิ่นขจีจากสิงห์
หนีหน่อยหนีหน่อย
เอชเอช
สิบหกสิบสี่
และตานุพัฒน์ วิริยางกูลจากตำรวจ กันธนดล พันพานิชจากยูไนท์และศิรวิทย์โสธนจากบอยคลับ กรรมการผู้ตัดสินคุณสุเทพ พิญโยสวัสดิ์สกุล สนามที่ เก้า ชายคู่ทั่วไป รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ ห้าสิบเจ็ด
สิบห้าสิบหก
ณัฐพัฒน์ ปิ่นกจีจากสิงห์ เอช เอช และตนุพัฒน์ วิริยางกูล
โอ้สิบหกเท่า
จากตำรวจ กันธนดล พันพานิชจากยูไนท์และศิรวิทย์ โสธนจากบอยคลับ กรรมการผู้ตัดสินคุณสุเทพ พิญโยสวัสดิ์สกุล
สิบเจ็ดสิบหก สิบแปดสิบหกเอาเร็วๆอีกสามแต้ม คนเชียร์บีบหัวใจ <laughs> แม่นั่งอยู่ข้างหลังก็บีบหัวใจนะแม่นั่งเกลียด
สนามที่ สิบเอ็ด ชายคู่ทั่วไป รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ ห้าสิบแปด รุธนภักดิ์ อู่ทองจากคุณสนะแบดมินตัน และวชิรวิทย์โสธนจากฐานอากาศ
สิบแปดสิบหกครับสามลูกสามลูก
กำนัชนนท์ตุลาโมกจากภควัตแอดกิฟแบดมินตันคลับ และปณชัยวรศักตยานันท์จากบ้านทองหยอด กรรมการผู้ตัดสินคุณคณคตจันทุม
เออสิบเก้า
สนามที่สิบเอ็ด ชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่
สิบหก
ห้าสิบแปด รุธนภักดิ์ อู่ทองจากคุณสนะแบดมินตัน
สองแต้มสองแต้ม
และวชิรวิทย์โสธนจากฐานอากาศ กำนัชนนท์ตุลาโมกจากภควัตแอดกิฟแบดมินตันคลับ
โอ้ ยี่สิบสิบหก
และปณชัยวรศักตยานันท์จากบ้านทองหยอด
แต้มเดียวแต้มเดียว
กรรมการผู้ตัดสิน
ยี่สิบสิบหก
คุณคณคตจันทุม
โอ้มันดักแล้วดักแล้ว สิบเจ็ดยี่สิบเอาเหมือนเดิมอีกแล้ว แต้มเดียวแต้มเดียว ดี เยี่ยมโอ้โห ผ่านผ่านได้ทองแดงแล้วครับ คุณแม่บอกบอกว่าไงนะคุ้มกับค่าเช่าห้องแล้วไหม